1 Toyota CHR ในกลุ่มเนี่ยเจอปัญหาบุชเกียร์แตกประมาณ 100,000 โลนะครับถ้าเปลี่ยนเป็นบุชทองเหลืองเนี่ยจะดีไหมครับมีความเสี่ยงไหมฮะแล้วก็ต่อเลยนะครับมีศูนย์บริการหรืออู่นอกซ่อมโตต้าในเมืองชลบุรีแล้วก็บางแสนแนะนำไหมครับ
นึกไม่ออกเลยแหละ
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นศูนย์บริการของโตโยต้าที่ชลบุรีมันก็จะมีเจริญไทยมอเตอร์เซลซึ่งเอาตรงว่าก็ feedback ก็ไม่ได้ถึงกับดีนะ
มีอะไรกับอินเตอร์ยนต์ใช่ไหม
นะครับ เออเลย
อืม
โตโยต้าอินเตอร์ยนต์ตรงบายพาสชลบุรีไม่รู้ตรงนั้นยังโอเคอยู่หรือเปล่าเมื่อก่อนอ่ะดี
อันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช่เมื่อก่อนชลบุรีมันเคยมีศูนย์ที่ดีอยู่แต่ตอนนี้เราไม่ได้อัปเดตมานานแล้วก็เลยไม่กล้าพูด
อืม ใช่ครับ
ส่วนข้อเรื่องบุชเกียร์แตกนี่บาสคิดว่าไงบ้าง
บุชเกียร์แตกถ้า100,000โลเนี่ยผมว่ามันแปลกแหละมันแปลกต้องดูว่าเป็นบุชตัวไหนถ้าเป็นบุชที่แบบว่าเป็นเกียร์ปกติอันเนี้ยแปลกแต่ถ้าเป็นบุชเกียร์
ครับ อืม อืม
P ต้องดูเรื่องการจอดรถด้วยว่าตอนก่อนจอดรถเนี่ยรถมันสนิทก่อนไหมก่อนที่จะเข้าเกียร์
อืมอืม
P หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นบุชทองเหลืองบุชทองเหลืองมันก็ทนกว่าอยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
ก็ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรขอให้ตอนที่ใส่เนี่ยใส่ให้ถูกต้องแค่นั้นเอง
อืม
คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นบูชตัวคันเกียร์ตอนเลื่อนตำแหน่งอ่ะพอเลื่อนมาเสร็จปุ๊บไอตัวบูชเก่ามันอาจจะแตกแต่แสนโลถ้ากับเกียร์ออโต้นะผมว่ามันก็แปลกอ่ะเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้เลื่อนเกียร์อะไรบ่อยขนาดนั้นแล้วก็เจอเคส
นะ อืม นั่นน่ะดิ
CHR บูชเกียร์แตกผมเท่าที่ผมได้ยินนะผมว่ามันน้อย